โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง FINO One นะฮะ วันนี้อยู่กับผมฟีโน่อีกแล้วนะฮะ และเราก็จะมาเล่น แมป แป๊บหนึ่งนะ เมจิกอะไรนะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมขึ้นชื่อแมปให้นะฮะ เป็นแมปของพี่มิฮาโนะมิคุระนะฮะ คนที่สร้างกาวพีชนะฮะผมจะมาสอน แป๊บหนึ่งผมจะมาสอนรับ โอเค เมื่อกี้ผมพูดอะไรไปนะ โอเค ผมจะ สอนวิธีการได้EXP คูณ2ของแมป แมปของพี่มิฮาโนะมิคุระหรือกาวพีช V2 นั่นแหละ เรียกง่ายๆเลย เรียกแบบนี้แล้วกัน กาวพีช V2 ผมจะไปสอนวิธีได้นะฮะ ว่าได้ EXP คูณ2ง่ายๆยังไงนะฮะ ไปดู ให้เรากลับมาที่กาวพีชปกตินะฮะ ให้เราเข้าเซิร์ฟอะไรก็ได้ฮะ ขอแค่ให้เราเข้าไป นะแค่นั้น แต่ข้อแม้ก็คือเราต้องเวล 4,000 ถึง 5,000 ขึ้นไปเราถึงจะได้ EXP คูณ 2 มันจะเป็น game pass ฟรีเลยนะ แต่ ช้าก่อน ถ้าคุณเป็นคนที่ฟาร์มไม่ได้ฟาร์มกาวพีชคุณก็เติมกาวพีช V2 ไปเลย ง่ายสุด นี่นะฮะ เข้าไปปุ๊บมันจะรอสักพักหนึ่งนะฮะ มันจะมีปลดล็อก achievement ขึ้นมา รอแป๊บหนึ่งโอเค รอแป๊บ มันจะขึ้น achievement นะฮะ โอ้ กดผิด กดผิด โอเค นี่ไงปลดล็อก achievement ตรงนี้เลยนะฮะ ขวาล่างตรงนี้เลยนะฮะ อ่าฮะ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้เล่นแบบนี้แล้วเพราะว่ามันจะไม่อัปเดตอีกต่อไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นผมก็เดี๋ยวนะ ผมใช้ผลเลยนะ โอเค ลงน้ำไปแล้วก็ตายนะฮะ แค่นี้เราก็จะได้ game pass คูณ2มาแบบฟรีๆแล้วนะฮะน้องๆ ส่วนนี้ก็คือแมปกาวพีช V2 นะฮะ อ่าฮะ ผมจะลองเข้าไปเล่นให้ทุกคนดูนะว่ามันเล่นยังไงอะไรยังไงนะครับพี่น้อง <laughs> รู้อะไรของกูเนี่ยโอเค มาเริ่มกันเลย เข้ามาก็จะคล้ายๆกาวพีชปกติมันจะ ค้างอยู่หน้า loading นะฮะ สักพักหนึ่ง ดูเหมือนในเซิร์ฟจะมีคนใช้โค้ดอยู่นะฮะ ผมจะเข้าไปให้ดูว่าในกาวพีช V2 มันมีอะไรบ้างนะฮะ มีหลายอย่างเลยฮะ เกาะใหม่อะไรใหม่ ดาบใหม่ นู่นนี่นั่น มันก็ แล้วก็อัปเดต ผมจะ spoil อัปเดตหน้านะฮะ มีการสุ่มลูกแก้วในการใช้พลังแน่นอน นี่คือพลังที่ผมบอกนะฮะ มันจะเป็นพลังเวทนะฮะ นี่ฮะ ซึ่ง ผมจะลองใช้ให้ทุกคนดูนะ นี่คือพลังเวทไฟนะฮะ มันจะมีลม น้ำ ดิน ไฟ น่าจะมีประมาณนี้แหละ คิดแป๊บ โอเค มีแค่นั้นแหละ เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมจะลองรีวิวเวทไฟก่อนนะฮะ อย่างแรก skill Z นะฮะ เล่นในมือถือกด Z แบบนี้แล้วมันก็ให้กด Z อีกครั้งนะฮะ เพื่อเป็นการกดยืนยันในการโจมตีนะฮะ ซึ่งไม่โดนนะฮะ ต่อไป skill X มันก็จะเป็นเหมือน skill Z แล้วให้เรากดไปแบบนี้เลยนะฮะ กด X อีกรอบ มันก็จะยิงแบบนี้เลยนะฮะ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งมันคล้ายๆผลปีศาจนั่นแหละ พวกสายโลกงโลเกียมันจะตัวที่เวลเท่าๆกันน่ะ จะตีเราไม่เข้า คล้ายๆ Blox Fruits ใช่ คล้ายๆเลย ต่อไป skill C นะฮะ skill C เป็นเสาเพลิงนะฮะ ปิ้ว ว้าว damage 70 ต่อไปเป็น V นะฮะ เป็น V เป็นบอลไฟนะฮะ นี่คือลูกแก้วอันแรกที่ผมได้นะฮะ คล้ายๆกาวพีชเลยกาวพีชผมผลแรกที่ผมได้นั่นก็คือผลไฟนะฮะ นี่เข้ามาเกมไอ้เข้ามาแบบนี้ก็ได้เหมือนกันไฟนะโคตรเท่ซึ่งมันบินได้แบบเร็วมากเลย เร็วแบบโคตรเร็วเร็วมากๆเลย โอ้โหโคตรกระจอก โอเค รีวิวผลก็มีแค่นี้นะฮะ แล้วเราก็จะมารีวิวดาบนะ ไม่ต้องรีวิวหรอกตอนเนี้ย เพราะว่าผมต้องตามหาดาบอื่นอีกนะ โอเค เราก็จะมาแป๊บหนึ่งดูก่อน โอเค ผมตีบอสมาหลายตัวแล้ว ผมก็ยังไม่ได้เซเบอร์ ยังไม่ได้บีเซนโตเลย โอเค ผมก็จะ นี่คือเรือไม้นะฮะ อย่าเห็นว่าเป็นเรือ S นะ มันเร็วคล้ายๆกันในเกมกาวพีชเลย เข้าในแมปกาวพีชเลยนะเร็วมาก โอเค ผมจะมาสอนหาของสวมใส่นะฮะ ของสวมใส่แรก อันนี้นะฮะไม่ใช่อันนี้ อันนี้นะฮะ เดี๋ยวนะ ผมมี3อันเหรอ ว้าว อันนี้นะฮะ ผมจะลองใส่ดูไปเลยนะฮะ มันจะเพิ่มเลือด 200นะฮะ แล้วก็ stamina นะฮะ อีก20นะฮะ ซึ่งเป็นอะไรที่ดีอยู่นะฮะ นี่เม็ดหน้ากากไม้ ไม่ใช่หน้ากากไม้ ไอ้โม่ง ผ้าปิดปากคล้ายๆเม็ดโคตรเท่เลยนะ เนี่ย โอเค ผมจะมาสอนซื้อนะฮะ อย่างแรกเกิดมาก่อนแรกนะฮะ ในเราก็สามารถใส่โค้ดได้นะฮะ โค้ดนี่เลยนะฮะ เดี๋ยวผมพิมพ์ไว้ ใต้ล่างคลิปเลยนะฮะ นี่คือโค้ดนะฮะ โอเคเอาใหม่นะฮะเมื่อกี้นี้ไฟล์มัน ไม่ดีนะฮะมันก็เลย เป็นอะไรไม่รู้นะฮะ ซึ่งผมต้องซ่อมแซมมันนิดหน่อยนะฮะแล้ว อะไรวะ โอเค เราสอนหาเมตรหรือยังฮะไอเมตรอันนี้นะฮะ นี่ เดี๋ยวนะไม่ใช่อันนี้ดับ เมตรอันนี้นะฮะ นี่ ฮะ มันจะอยู่เกาะแรกนะฮะ มันมีทางซื้อดาบอยู่นะฮะให้เราเดินไปอีกทางกับทางซื้อดาบ สมมุติอะทางซื้อดาบอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็เดินมาตรงนี้ เราก็จะเจอนะฮะทางซื้อเมตรนะฮะ โอเคเราจะมาสอนหา นี่นะฮะ แป๊บหนึ่ง นี่เลยนะฮะ นี่คือหมวกนักขุดเหมืองนะฮะเราก็จะมาลองเราก็จะไปหานะฮะ โอเคแมสเมื่อกี้นี่แมสไอ้ม่วงนะฮะแมสอะไรก็ได้เรียกว่าแมสนั่นแหละ แมสมันก็มีความสามารถในการเพิ่มเลือดเรานะฮะ200นะฮะแล้วก็เพิ่ม stamina 20นะฮะ ส่วน ทางด้านของหมวกนักขุดเหมืองอันนี้ก็เป็น มันจะเพิ่มเลือด400แล้วก็ stamina อีก20เหมือนกันนะฮะแต่ มันให้เลือดเยอะกว่าแค่นั้นแหละ ซึ่ง ราคาก็ประมาณ 3,250 นะฮะ เรามาเกาะแรกเรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็จะบินไปเลยนะฮะแป๊บหนึ่งแหลกมากโอเค อ่ะนี่ไง ผมมาแล้ว เนี่ยที่ซื้อแมสอยู่ตรงนี้ราคา 1,250 โอ้ยเย่ <laughs> โดนชนโอเค ผมก็จะพาไปซื้อ หมวกนักขุดเหมืองสุด epic นะฮะ ไฟล์เสียอาจจะซ่อมแซมแป๊บเดียวนะฮะหรือไม่ก็ ไม่ได้เอาท่อนนั้นมาเลยอะ <laughs> ไม่เป็นไร ขี้เกียจเอาท่อนนั้นมาอยู่แล้ว แต่ถ้าท่อนนั้นท่อนที่อยู่ๆก็โดนตัดไป มานะ ก็แปลว่าผมไม่ขี้เกียจ โอเคมาถึงเกาะนี่เรียบร้อยนะนั่นเกาะแรกให้เรามาตรงนี้เลยฮะถ้าเรามีเงินพอแล้วนะราคาราคา 3,250 นะฮะให้เราเดินมานี่เลย กระโดดเดินโดดโดดกระโดดโอเค มันจะไม่ใช่อยู่ตรงนี้ อยู่นี่เลยนะฮะนี่ ราคา 3,000 แบบ 3,250 นะฮะส่วนอีกอันนึงที่ผมมีอยู่มันคืออะไรไม่รู้นะฮะ มันคืออะไรวะ เอ้า มันคืออย่างวะ งง มันคืออะไรวะ ใครรู้ว่ามันคืออะไรบอกผมด้วยนะฮะ เพราะมันเพิ่มเลือดเยอะจัดๆเลยนะฮะ ผมจะลองไปดูอีกรอบนึงนะว่ามันคืออะไร เลือดผมปกติ แป๊บหนึ่งเอาไอ้นี่ออกก่อน อ้าวออกเลือดประมาณเท่านี้ อ่าฮะ เลือดผมเท่านี้10,000 12,000กับอีก6เอ้า เลือดผมบั๊กนี่ เอ้า งง งงละ เอาใหม่ เอาใหม่ โอเค เลือดผมประมาณนี้นะฮะ 12,600ฮะ ผมใส่ไม่ใช่อันนี้ ผมใส่เมสเข้าไป เพิ่มมา100เดียว โอ้ น้อยจังวะ เดี๋ยวผมบอก200เพราะตอนแรกมันให้200จริงๆ ใส่หมวกด้วยขุดเหมือง เพิ่มมา200ไม่ก็300เนี่ย ทำไมตอนเริ่มเกมทำไมมันให้เลือดมา200วะ 200กับ400เกม หรือมันเพิ่มเลือดตามเลือดเราวะ ไม่รู้เหมือนกัน ไอ้นี่คืออะไร ใส่ไปปุ๊บ อือหือ ไม่มีอะไรบนร่างกายเลยโคตรเจ๋ง ไม่อยากให้มีอะไรปิดบังหัว ไม่มีอะไรปิดบังหน้า ไม่อยาก ดีมากเลยนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่รู้วิธีหาเหมือนกันนะฮะ <laughs> ระบบแก๊ปปงแก๊ปโปเดี๋ยวผมก็จะไปสอนหาในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะฮะ โอเค แก๊ปโปใช่ไหมฮะ ฮาคงฮาคิได้เลย ตามใจคนดู คนดู <laughs> อยากรู้เรื่องอะไร มารวมอยู่ในคลิปนี้คลิปเดียวนะ แป๊บหนึ่ง หาเกาะก่อน หาเกาะไม่เจอ เอ้ย อยู่นั่นเอง นี่คือเกาะแรกนะฮะ ให้เรา นั่งเรือไม่ก็เดทมาฮะ แต่ผมเดทนะ เพราะว่า stamina ผมมีเยอะเกินไป โอเค นี่มันใช่ สอนซื้อดาบ เหล็กไปด้วยแล้วกัน เป็นดาบสั้น เป็นมีดสั้นนั่นแหละ เกาะแรกมันก็จะมีที่ซื้ออยู่แล้วปะ ทุกคนก็ควรรู้อยู่แล้วปะ โอเค ทุกคนก็น่าจะรู้ เพราะฉะนั้นผมจะมาสอนนะฮะ วิธี สอนแล้วก็วิธีได้ ดะมีสั้นอันนี้นะฮะ วิ่งสั้นอันนี้เลยนี่ น่า ฟันแบบนี้ฮะ skill กด Z ไปมันจะ เอา มือแกว่งไปด้านหน้าแบบสุดแรง damage แบบ <laughs> ทีเดียวคุณตายได้เลยนะไม่ใช่ผู้เล่น โอเค skill X มันจะเป็นการหมุนแล้วก็ฟันนะฮะซึ่งเป็นอะไรที่ ไม่ noob นี่ฮะมันก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ นี่สำหรับคนที่ยังไม่มีแกปโปะใช่ไหมยืนอยู่ตรงนี้กระโดดกดแบบเนี้ยกระโดดกดแบบเนี้ยจนกว่าจะได้นะฮะ ให้หรือให้เพื่อนต่อตัวแบบนี้ก็ได้ ให้เพื่อนมาต่อตัวเนี่ยแล้วเราก็สามารถซื้อได้เลยนะแบบนี้เลยนะโอเค <laughs> ไอ้นี่คิดว่าผมแกปโปะไม่ได้โอเค ผมก็จะพาไปสอนซื้อแกปโปะนะฮะซึ่ง เกาะ นั่นนะฮะเกาะนี้เป็นเกาะหญ้านะฮะซึ่งมี หญ้าเมนนะฮะ แล้วให้เราหันมาหน้ามาทางนี้นะฮะถ้าใคร save อยู่ก่อนนั้นก็หันหน้ามาทางนี้นะฮะเราก็จะเจอเกาะอะไรวะ มันไม่ใช่เกาะไอ้นั่นชาวบันดี้ด้วยซ้ำอ่ะมันเกาะอะไรวะ มันเป็นเห็ดอ่ะ ใช่คนดูมันคล้ายๆเห็ดอ่ะไม่ใช่เกาะชาวบันดี้แน่นอนเพราะเกาะชาวบันดี้มันต้องมีต้นไม้นี่ไม่ใช่ต้นไม้นี่อะไรเนี่ย อ๋อมีอยู่ต้นนั้นไงต้นที่เซฟวัดตก ทำไม เกาะอะไร ไม่มีอยู่ในเนื้อเรื่องเลย ก็นั่นแหละมันเป็นคล้ายๆกับแนววันพีซกับแนวพลังเวท นะฮะ ที่ save ก็จะอยู่นี่เลยนะ แต่แหลกๆที่ save อยู่นี่ แล้วผมก็จะมาเสริมซื้อแกปปุนะฮะ ซึ่งให้เราบินมาตรงนี้ให้เราเดินมาตรงนี้นะฮะ มันจะมีที่ปากกัวอยู่นะครับซึ่งผมขอปากัวไปแล้วกัน เพราะว่าตอนนั้นตอนที่ผมมาผมก็ปากัวไปนะฮะ อ่ะผมขอไม่ปากัวตรงผมขอไม่กระโดดตรงนี้แล้วกันนะ มันจะมีอยู่ก็จะ จะมีทางอยู่ตรงนี้ให้เราขึ้นไปเลย ผมขอแก้โปะขึ้นไปมันจะมี แป๊บหนึ่ง มันอ้าว โอเคเอาใหม่อีกรอบนึงนะฮะเมื่อกี้ คนโทรมาผมหลุดเลยนะฮะ ซึ่งแคสอยู่ก็เล่นเกมอยู่ก็ อยู่ๆคนก็โทรมาเรื่องอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ใช่เรื่องที่จะโทรมาเลยนะฮะ โทรมาเพื่ออะไรแบบนี้แหละโทรมาเพื่อโอเคผมก็จะมาสอนตรงนี้เลยนะตรงนี้ใช่ไหมก็ขึ้นอ้าวไม่ใช่ เมื่อกี้ยังอยู่ตรงนี้ มันคล้ายๆกันไงทางอ่ะโอเค นี่ขึ้นมาตรงนี้ให้มันจะมีทางปลากลัวอยู่นะ โอ้จะมาเอาของจะมาเอาแก้โปสักที ต้องยากลำบากสักหน่อย GM บอก คือ โอเคขอปลากลัวขึ้นไปเลยแล้วกัน ไต่ขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ ค่อยๆ โอเค มันก็จะมีคนขายอยู่ฮะขายในราคา12,000เอ้ย 12,500นะฮะโอเคเราก็ซื้อมาแล้วเราก็จะได้แบบนี้เลยนะฮะ โอเคซึ่งบอสก็ไม่เกิดฮะโอเคผมก็จะพา ไปสอนเอาฮาคินะฮะ ฮาคิ อยู่ไหนว่า บินหาแป๊บ บินหาเกาะหิมะก่อนนะฮะ อยู่ตรงนั้นหรือเปล่า จำได้มันก็อยู่ข้างๆเกาะแรกไม่ใช่ปะไม่ใช่ไง ลืมไป มาใหม่อีกรอบนึงนะฮะ ถ้าเล่นๆอยู่อัดๆอยู่ก็อาจจะเจอพลังเวทก็ได้นะ เวทที่ผมต้องการตอนนี้นั่นก็คือน้ำมันตีเป็นแบบวงกว้าง กว้างแบบแอปพี นั่นไงว่าแล้วมันอยู่ใกล้ๆ ไปทางนั่นทำไมวะนะโอเค บินไป ตกอีกแล้ว ซึ่งแมปนี้มีพลังและตกน้ำไม่เป็นไรนะฮะเพราะมันไม่ใช่ผลปีศาจโอเค โอเค save อันนี้ไม่ใช่ save ถ้ามันใครวะ โอเค save เลยเราก็ นี่ฮะให้นั่งเรือมารอบๆเกาะ ขอบแบบนี้แล้วค่อยๆมาจนถึงหลังเกาะนะฮะหลังเกาะจะมีที่ขายฮาคิอยู่ นั่นไง นี่ไงคนขายฮาคิที่ผมบอกซึ่งมันจะมีที่นั่งให้จับปลาเล่นๆที่มันจับปลาไม่ได้ด้วยซ้ำนะฮะ มันเอามาทำอะไรก็ไม่รู้นะ โอเคคนขายฮาคิก็อยู่ด้านในเลยนะ ซื้อไปเลยในราคา 30,000 นะฮะ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ซื้อเหมือนกันอะซื้อมาเรียบร้อยนะฮะ นี่เครื่องฮาคิเลย อือหือ มีดเล็ก มีดพกพา มันก็เคลือบฮาคิแล้วจะเป็นแบบนี้โคตรเท่ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละเพราะว่ามันน่าจะหมดกับ พวกนี้เอ้ยยังมีอีกบอสนี่เป็นบอสเซเบอร์นะฮะเกิดทุกๆ15นาทีนะฮะโอกาส drop เซเบอร์ก็คือ 10% นะฮะ โอเคส่วนบอสบีเซนโตนะฮะ เกิดทุกๆ15นาทีนะฮะโอกาสได้บีเซนโตของมันก็คือ 10% นะฮะ ซึ่งอยู่เกาะที่ไอ้นั่นอะ เกาะคล้ายๆชาวบันดี้อะไอ้เกาะที่ผมไปสอนซื้อแกปโปะ นั่นแหละ นั่นแหละทุกคนมันจะเกิดอยู่ตรง ไอ้ที่มันเป็นเห็ดสูงๆหน่อยๆนะฮะ ซึ่งมันก็ นั่นแหละ ตามนั้น ก็คือโอกาส drop น้อยมากเลยนะโอเคก็คือคลิปนี้ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะฮะ นะฮะ แต่ก่อนจะปิดคลิปนะฮะผมจะโชว์คนในเซิร์ฟนี้นะฮะ นี่เลยกด UV ปาใส่ดวงอาทิตย์ แอปพี่ โอเคมันก็เป็นอะไรไม่รู้นะฮะอยู่ๆก็อยากเล่นนะฮะ อยู่ๆก็อยากทำอะไรไม่รู้เรื่องนะฮะ โอเคก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะฮะ อ้อลืมไปอีกอย่างหนึ่งจะจบคลิปได้หรือยังวะนี่ โอเค พลังเวทนะฮะจะเกิดทุกๆ15นาทีหรือ เอาให้แน่ใจเลยก็คือ1ชั่วโมงนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะมีเวลาหายของมันหรือเปล่านะฮะ ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจซะสิ ไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่นะ โอเคคลิปนี้ก็ขอจบเป็นเพียงเท่านี้นะฮะเป็นคลิปที่โคตรยาวเลยนะฮะ อะไรวะ ขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ